ม, <S <S มันจะไปช่วยกันล้างนะ <S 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 อย่างน้อว่ะดิพี่ครับพี่พี่อย่าคิดไปไกลนะครับแม่งเปลี่ยนให่พี่อย่าคิดไปไกลนะครับเพราะว่านุกปกลายไม่เคยเข้าน้ำด้วยกันจ,จริงใครใครที่อยาก จะทราบว่าสถานะตอนนี้เป็นไงนะครับถามในห้างูกดูก็ได้โ <laughs> ยนบาปไม่คุยกัวแล้วทำไมมึงรักกันชอบกันไม่คุยกัน2คนวะ <laughs> <laughs> แล้วเขาก็ว่าพี่อย่างนั้นอย่างนี้อีก <laughs> <laughs> นี่เห็นว่าอยู่คนละค่ายนี่เลยไม่ซีเรียสเนี่ยอาอ ครับชัดเจนแล้วนะ <minor noise> ชัดเจนแล้วนะครับคนละค่ายกันเลยไหมซีเรียดค่ายเดียวกันคบกันไม่ได้อันนี้คนละค่ายาา <S 2> <S 2> เอามา,มา